มาเจอทีมงาน10 ล้อพี่น้องวันนี้ ทีมงาน10 ล้อของหจก.ชูเทพพาณิชย์ แต่แดดร้อนๆเปรี้ยงๆด้วยดีหน่อยมีร่มมาด้วย อยู่กับพี่ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวหา พี่ใหญ่จะ mark อะไรนี่ Mark 10 ป่ะ ใช่แม่นป่ะแม่นละ Mark 10 ละนี่โอ้ ใส่หลายเลยพี่งานทาง ลูกลังสวยๆลูกลังสวยมาก ลูกลังสวยๆลูกลังสวยๆ กูต้องไปประมาณ20 เส้นเจอลูกลังหาลูกลังลูกลัง งามๆเลยไป ลูกลังผสมกับดินเหนียว เอาไปทำถนน มองถนนกับไปท้ายเบื้องมาแล้วอยู่หน้างาน ตอนนี้ออกมาหา10 ล้อ บ่อดิน เขาจะเฮ็ดดีเด้นี่ ก่อนาดินไว้ก่อนาดินไว้เอาแต่หิน เวลานั้นก็ เอาหินเสร็จก็กวดนาดินลบขึ้นเห็นปะลอก เอานาดินออก เอาแต่หินไป ถ้าทำแบบนี้เจ้าของนาชอบด้วยเจ้าของนาให้ เลยให้อะไรให้เอาดิน เราไปเฮ็ดขึ้นหน้าให้เจ้างามๆ ใส่ประมาณโอ้หลายคิวพี่น้องเลย ประมาณ12 13คิวพุ่นละ พอเต็มกุงกี้นี่ประมาณ10ตัก10 12 13ตักเบื้อง กระบะใหญ่ๆใส่เต็มๆเคลียร์ดีๆลูกพี่ไป อยู่กับ เจ้าพ่อบ่อดิน ฟูโซ่นะเทอร์โบมีเทอร์โบแต่ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ น่าจะเป็นสองยี่เทอร์โบ ไป ก็ต้องห่วงก็ต้องย่านติดลมทางแบบนี้ แข็งโคโลแกนปกแข็งปก เดี๋ยวไม่พ้นอีก เราต้องตีโค้งไกลๆหน่อยลูกพี่คุณตะลุบวนเด้อมาถอยมาถอยมาลูกพี่ มาถอยมา แกว่าแกมือขับรถหกล้อเลยรถคันเก่าแกไม่อยู่ถามลูกพี่แกแล้ว แล้วรถแกไม่อยู่แกมาขับเป็นมือปืนแทนเขาแมคโครคันนี้3 ปีก็สิประมาณสัก3,000 กว่าชั่วโมงนะพี่น้องคันย่างเก่งเหตุงานแบบบ่หยุดก็สิประมาณ4,000 กว่าชั่วโมงนะคันนี้นะ เจ้ามาร์คเทนนี่ โอ้เขาจะไปหลบฝุ่นตรงไหนเนาะ มันจะไปหาที่ยืนใหม่แล้วมันค่อยนี่ ลมเปลี่ยนทิศบ่อยเหลือเกิน ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดดย่ำหนาวยังไงคืออากาศเข้าหน้าหนาวทำไมมันไม่หนาวทำไมมีแต่ แดดไม่หนาวไม่เหนือเลยตอนเช้าตอนกลางคืนตอนนี้ก็ว่าหนาว มันทำไมอากาศบ้านเรามันเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะขนาดนี้ทำไมไม่มีอากาศหนาวเลย ตักสรุปพี่คอยห้อน มันแต่เศร้าดินนี่เห็นไหมมันหลอกนาดินนะมันละประมาณสัก20-30 เซนนี่มันต่อไปเป็นหินเนี่ยนี่ หินสวยๆเลย อยู่โซนไหนวะอยู่โซนเขตอำเภอสว่างเด้ออำเภอสว่างแดนดิน สกลนคร วันนี้ถึงมาไกลถึงสกลนครเนี่ย แต่สกลนครนี่ยังเล่น10 ล้ออยู่นะยังว่าเลิกเล่น10 ล้อยังเล่น10 ล้ออยู่เห็นก่อนนี้ว่ามันด่านหินเด้มันเป็นหินนั่นแหละแต่ว่าเป็นหินนั่นลูกรังนะว่างทิมมันก็ แตกมุนว่ายใส่ผงคือกันล่ะมันไม่มีแม่รังว่าไงซะไม่มีแม่รัง มีแต่ลูกรังแม่รังไม่มี10 ล้อ3 คัน แต่ว่าใส่จักตักแล้วนับเอาด้วยพี่น้องก็ลืมนับแล้ว ไม่รู้ใส่กี่ตักแล้วนะ มันซ่อนหินนะหินสวย ที่อื่นอาจจะหายากได้หินแต่ว่าเขตสกลนครนี่หินเยอะ นี่แต่หินที่สวย เอาไปปูทางนี่บักย่างงามเลยไป ไม่ต้องลงหินคุกบ้านผมไม่ต้องลงหินคุกได้ลงแต่ลูกลังอย่างเดียวเลยเห็นปะแล่นง่ายทุนๆ แล่นง่ายทุนๆไล่กันแล้วมาแกว่า ไล่กันหนีแล้วหนีเด้อหนีเด้อแล้วว่า สี่ขั้นกับตักบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย วันอุ้มบ่ได้เด้มันเป็นหิน มีเจ้าร็อกในตำนานอยู่คันเดียวนะล็อกใหญ่ในตำนานหนึ่งคัน เดี๋ยวใจเย็นนะพี่ที่เข่าสองเลยเตะ วิ่งฝุ่นตลบอบอวนมาเลย พอไปดูพี่ ไอ้นี่ก็ฟูโซ่เหมือนกันเด้อ ไอ้หลงไอ้หลง ทีมงานไอ้หลง มีไอ้หลงสาม ว่าไงดูพี่ คุยกันไปก่อน บอกข้างกันเดี๋ยว มีแต่รถบริษัทด้วยพี่น้องไม่มีรถร่วมรถบริษัทล้วนๆ บริษัทไรชูเทพพาณิชย์จำกัด คันนี้มันตูดระเบิดว่ามันอะไรมันปิดตูดไม่อยู่เตี๋ย อย่าเฝ้าลอกพี่อย่าเฝ้าลอกน้ำมันเอามาใส่เขามันเต็มเลยสิเดี๋ยวนี้ มาทำเป็นเล่นอยู่มันร้อนแดด คนขับก็ร้อนแดดแต่ถ้ารถไม่วิ่งไม่มีแอร์สักคัน มีแอร์อยู่รถแมคโครมีแอร์คันเดียวนอกกัน10 ล้อแอร์ธรรมชาติ ไปพอไป ยังไม่พอ ประมาณ13 ตักพี่น้อง เนาะโอ้นะ ตูดระเบิดเลยลูกพี่เอ้ย ไปไปไปไหนล่ะคนขับ คนขับนี่ไม่รู้อะไรเป็นเงินเดือนหรืออะไรไปเอาเลยสุกหนีแล้วหนีว่าปิดรถปิดท้ายให้ปิดท้ายไม่ได้ปิดท้ายไม่แน่น ไป มาลูกพี่ถอยมาร้อนแดดค่อย ถอยไม่ถอย เจ้าท่อไส้เอียน โอ้โอ้ อ๋อเปลี่ยนทางไปดิลูกพี่โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวขอสู้กับลมก่อนเดี๋ยว ขอสู้กับลมก่อน แล้วกันขอสู้กับลมก่อน ดึกจะโดนแมคโครบาดล่มบาดนึงจะจื้อ เดี๋ยวขอสู้กับลมก่อนเดี๋ยวถอยมาดูพี่ มาดูพี่ถอย เดี๋ยวคลิปหน้าเขาต้องไปหายืนที่หมอๆแล้วยืนคลิปนี้ยืนก็ล่มมาไว้ เห็นไหม เมื่อลอกนาแล้วเนี่ยไม่ได้ลูกลังนั่นเนี่ยเราตักกันไปนะ ลูกลังหนาประมาณเม็ดหนึ่ง ชั้นลูกลัง ชั้นดินประมาณ20 เซนที่เหลือเป็นลูกลัง ตัวก็ไปก็เป็นดินดาก แต่ดินดากคือเป็นดินเหนียวนะดินเหนียวแต่ว่า ปนด้วยลูกลังนี่ดินเหนียวปนกับลูกลัง เห็นไหม ลูกลังสวย ส่วนบ้านค่อยลูกลังสวย ถ้าเป็นแถวอื่นนะเขาหวงขนาดลูกลังสิเขาสิโกยไปสต็อกไว้นะเจอลูกลังนี่เหมือนเจอทองคำเขาจะว่าได้ แต่บ้านผมเจอทองคำก็เหมือนเจอหินก็เหมือนเจอหินนั่นแหละหินก็คือหินนั่นแหละไม่เหมือนทองคำหรอก มันจะเป็นเงินก็ต้อง บ้านตัวข่อยบาทเอาไปถมที่บ้านเนี่ยชอบดินทรายด้วยบ้านเนี่ย ไม่ได้ชอบหินนะชอบดินทรายเนี่ยเห็นปะ บี้ก็แตก มันไม่ใช่ดินแม่ลังนี่เป็นลูกลัง ลูกลังของแท้ อ๋ออย่าเบียดกันนะลูกพี่เอ้ย เร็วๆหน่อยเจ้า มาร์คเทนทำไม รถใหม่ๆทำไมขับช้าแท้เจ้านี่ เอาแบบ ลมพัดเผาเบิ่งดูแบบแกงเสนะแบบฟิวว้าววิวว้าวเลยเอาเร็วๆหน่อยจวดจวดจัดๆหน่อย เนาะ คนชมคนดูเขาจะได้ลุ้นจะได้มันหน่อยจะเฮ็ดเอื้อเอื้อเอ้ย มาขับเองเด้อสิว่าได้ติมันว่า มาขับเองบ่สิว่าได้ติ บ่ขับดอกขับบ่เป็น ขับไปเลยบอกเลยว่าขับไม่เป็น มันเสียเวลาน้ำไหลเนี่ยเปิดนาดินกระพ้องเปิดนาดินเอาดินชั้นดินของเขาเจ้านั่นล่ะ เขาจะลอกแล้วว่าง่ายเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้เด้อคนว่า เนื้อที่ที่ลอกประมาณสัก3 ไร่ น่าจะได้3 ไร่หรือ4 ไร่นี่แหละ มองเขาเจ้าขุดเอาดิน ยังไม่เต็มเลยยังไม่พอเลยนี่ อันนี้จะล็อกเลยนี่พอไป มันใส่ไปขายเฮาคันใส่ซ้ำนี่โอ้ยเพิ่นไผก็ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ มันใส่ไปขายแถวบ้านเนี่ย ญาติกันซื้อ มันใส่แบบนี้ เอาแบบจวดจัดฟาดยาวหน่อย ถอยไปอีก บ่พอใจ ถอยใส่อีก สุกหนีไปใส่ยังบ่พอแล้วว่ะ เหยียบเบรกไปพร้อม ใส่อีกแล้วพี่ ใส่อีก ใส่อีก ข้างหน้ายังว่างเงิน ใส่เข้าไป ลูกพี่เกียร์ทำไมไม่กำมือเขาอุ้มๆหน่อยไม่ได้บ่ลูกพี่ ตักแบบอุ้มๆเนี่ยบ่ได้เด้ ไป ฮ้อนนะ เดี๋ยวตามไปดูคลิปใหม่นะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ร้อนจัดแล้ว โอ้ เข้าเกียร์ขึ้นแน่นอนลูกพี่ กว่าจะเข้าได้ โอ้ เปลี่ยนเส้นทางบ่ทีนี้ ผมวิ่งเข้าในบ้านแล้วมันไกลแล้วว่ะ ต้องไปทางพี้ บางทีมันอ้อมไกล มันเปลี่ยนเส้นทาง เห็นไหม นักว่าสิเต็มแต่ละคัน ร้อนแดด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ